มาครับตอนนี้ผมได้เซตที่ที่สุดของแบทแมนมาแล้วนะครับบอกเลยว่าโคตรโกง <laughs> เก่งมากแล้วตอนนี้เอาจริงนี่ตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นชื่อเคนนะแต่ว่าผมขอเรียกว่าแบทละกันนะครับตอนนี้เนี่ยผมใช้เป็นพลังแฝงนี่ครับ Devil Awakening ครับบอกเลยว่าโคตรโกงนะครับและจะมีเซตเทมใหม่มาแนะนำในช่วงท้ายคลิปด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวดูเกมไปอธิบายกันไปแล้วกันเริ่มเลยครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับเริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเราแล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆแล้วให้กดที่ Open ไอ ดี จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ไอ ดี ที่ใช้เติมเกมนะครับจากนั้นก็ทักแชทเพจ ยี่สิบสี่ by M พิมพ์คำว่า rov นะครับจากนั้นก็วาง Open ไอ ดี แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับหลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ไอ ดี ทันทีซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ไอ ดี rov คุ้มๆพร้อมเล่นรูนครบ skin ลายสวยๆแนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนเลยนะครับที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov ราคาถูกราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ สามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับสามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ
You are on the red team.
โอเคก็มาเกมแล้วนะครับก็ในส่วนของพลังแฝงนะครับก็ให้ยึดตามต้นคลิปไว้นะครับพลังแฝงที่เห็นในเอ่อเกมนี้เนี่ยอันนี้ไม่ต้องดูก็ได้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะ เพราะว่าเราจะเปลี่ยนจากพลังแฝง Raging Inferno นะครับเป็น Devourer แทนนะครับใช้ดีกว่านะเพราะว่าแบทแมนในตอนนี้เนี่ยมันต้องเล่นต่อเนื่องนะครับจะไป burst เชือกแตกอันนี้บอกเลยว่าทำได้ค่อนข้างยากนะ และก็ในส่วนของ rune ที่ใช้ในเกมนี้นะครับแล้วก็ใช้เป็น rune เจาะร้อยนะแต่ว่าเอาจริงเนี่ยผมแนะนำให้ติดเป็น rune คีสองเม็ดขึ้นมาจะดีกว่านะครับ อ่ะตอนนี้ก็อธิบายแบทแมนแผ่นนี้คร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับคือตอนนี้เนี่ยมันหายตัวได้แทบจะตลอดเวลาเลย ถ้าถามว่าตัวนี้คือโกงไหมโกงครับแต่ว่า damage แบทแมนตอนนี้เนี่ยมัน burst ชุดเดียวไม่ค่อยแตกครับ damage เบาลงเยอะเลย แล้วทีเนี้ยในเมื่อ burst ชุดเดียวไม่แตกมันจะเล่นยังไงเพราะว่าแบทแมนเป็นแอดนะครับอันนี้เนี่ยผมอยากให้ลืมคำว่าแอดของแบทแมนไปก่อนเลยนะคือแบทแมนในตอนนี้เนี่ยเป็นตัวที่เน้นการช่วยลุมกระทืบนะ เน้นลุมกระทืบเป็นหลักเลยนะ เพราะว่าตัวมันเนี่ยจะเดินไปไหนมาไหนเนี่ยคือไม่มีใครรู้ไงครับเราก็อาจจะไปยืนรออยู่ใกล้ๆแล้วก็คอยเติมไฟประมาณเนี้ย เพราะงั้นเนี่ยถ้าหากเอาไปเล่นป่าผมมองว่าไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เพราะป่ามันต้องคอยฟาร์มตลอดนะครับ ซึ่งพอเราฟาร์มเยอะขึ้นเนี่ยก็จะต้องเปิดตัวเยอะขึ้นนะครับเพราะเนี่ยเอาไป offlane จะดีกว่านะ แต่ตอนนี้เราเจอกับโอเมนนะครับอันนี้ขอ skill ก่อน <laughs> แล้วก็เดี๋ยวลงไปเคลียร์ creep นะแต่ว่าทาร่าครับโอ้โหเอา creep ผมไปหมดเลยนี่ผมไม่ตีเนี่ย อันนี้นี่กำบัดเลยนะ แต่นี่ตรงกลางน้ำเหมือนมีไฟนะครับ ผมรอสี่ก่อน <laughs> โอ้เตลเซียนนี่เอาเรื่องจัดเลยเนี่ย นะครับตรงนี้เข้าไปเติมนะครับไม่สี่ก็ช่างครับขอบวกเลยกัน ป่าครับตรงนี้โอ้โหเรียบร้อยครับได้มา kill นึง <laughs> โอเคครับ <laughs> ตรงนี้ชนะ fight ไป ทาร่าได้ double kill ครับ อ่าแล้วก็ตอนนี้นะครับสิ่งสำคัญที่สุดของแบทแมนที่ผมคิดนะก็คือลด cooldown ครับลด cooldown แบทแมนต้องเยอะมากๆเลย คือถ้าหากแบทแมนมีลด cooldown เยอะๆเนี่ยมันจะเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยครับไม่ว่าจะเป็นสามารถเข้าไปป่วนป่าเขาได้เพราะว่าไม่มีใครรู้ไงว่าเราเดินไปไหนถูกไหม แล้วก็ถ้าหากเราแพ้เลนนะครับแล้วก็แค่วนไปหน้าป้อม สองเขานะครับแล้วก็กด
A murder committed is not to be excused for anyone or anything.
ulti เคลียร์ creep แล้วก็วิ่ง ง่ายไหมอย่าง นี้ โอกาสที่เราแพ้เลนก็น้อยนะครับเพราะว่าเราไม่ไปชนกับ offlane เขาตรงๆไงมาถึงปุ๊บเคลียร์ creep เสร็จปุ๊บแล้วก็วิ่งหนีเลยอันนี้ก็จะเป็นเหตุผลที่ผมใช้พลังแฝงและ cooldown ulti นะครับ แล้วก็แบทแมนเนี่ยมันมีเอ่อความโกงอย่างหนึ่งนะครับในช่วงที่มันรอหายตัวมันสามารถหนีเข้าป้อมเขาได้ด้วยนะครับมันก็ยังนับ stack อยู่นะ
Hmm, my time
โอกาสที่จะโดนปิดด้านหลังเนี่ยมันก็น้อยลงนะครับอาจจะโดนป้อมยิงหน่อยแต่ว่าเราจะไม่ตายครับเพราะว่าเราจะเข้าสู่สภาวะหายตัวได้ เอาง่ายๆคือถ้าหากใครเคยเล่น โดตามาก่อนเนี่ยอันนี้บอกเลยว่าเล่นง่ายมากเลยนะ <laughs> เล่นเหมือนลิเคีย ก็พยายามหาเรื่องลุมๆเขานะครับประมาณนี้นะ ตอนนี้แบทแมนในตอนนี้ต้องเล่นแบบลุมๆเขานะครับจะไป solo queue นะบอกเลยว่ายากครับเข้าพร้อมเพื่อนดีสุด ตอนนี้อูเมนตายครับผมก็พยายามวิ่งเข้าไปเวท buff ฟ้านะ จะเห็นได้ว่าผมก็เวท buff ฟ้าค่อนข้างช้านะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าหาลด cooldown ผมเยอะเนี่ยมันจะเวทไวกว่านี้นะ แล้วก็ถ้ามีติด rune คีมาด้วยเนี่ยก็จะเวทไวขึ้นนะครับก็จะก่อกวนได้มากขึ้น อันนี้ตรงกลางมีไฟนะโอ้ทาร่าครับเอาติวเซียนให้ได้ เฮ้ยโอเมนมาโอ้โหโอเมนดึง มาครับได้โชว์พลังแฝงแล้วตรงนี้ โอ้โหนี่ครับ cooldown ผมยังน้อย มาครับโดยการสวนตรงนี้ครับปาเข้าไปครับเรียบร้อยครับสวนได้ครับ อันนี้เนี่ยคือ skill ของมันอ่ะตอนนี้มันเบาครับถ้าหากเราเล่นต่อเนื่องได้มันก็จะเล่นง่ายขึ้นนะครับเพราะงั้นเนี่ยเดวิลตอนนี้ผมว่าจะเป็นมากเลย แล้วก็แบทแมนเนี่ยถ้าหากเราหนีจนถึงช่วงเวลาที่เราหายตัวได้นะครับถ้าหากเราจนมุมแล้วเนี่ยเรากด warp ก็ได้นะ <laughs> เขามองไม่เห็นเรานะครับ
He owes me the truth behind the ruthless tragedy of that night.
พยายามอย่า ตกใจครับแล้ววิ่งไปทั่วไม่ค่อยดีเท่าไหร่
The iron defense line has disappeared. Send in the ballista.
นะครับตอนนี้เรากลืนมาแล้วครับ พอได้ลงกลืนเนี่ยก็พยายามจามไฟเอานะครับตรงไหนมีไฟแล้วก็เข้าไปเติมๆนะ
A lack of self-discipline transforms men into beasts.
ไม่ต้องเน้นที่ การเป็นตัวล้วงนะครับพยายามเข้าไปลุมๆเขามากกว่า เราต้องเล่นแบบเหมือนแบบเป็นคนมีแผนการอะ <laughs> เล่นแบทแมนตอนนี้เนี่ย จะไปชนหนึ่งหนึ่งกับเขาเนี่ยแล้วล้วงโอกาสทำได้คือต่ำมากเลย <laughs> จะเว้นเจอแบบ carry เขาแหลมมาจริงๆอะถึงจะทำได้นะครับ
Murder committed is not to be excused for anyone or anything.
ถ้าหาก เขาอยู่คู่กับโรมเนี่ยโอกาสที่จะล้วง สำเร็จในช่วงต้นต้นเกมอ่ะ คือมันต่ำมากเลย ตอนนี้ผมก็พยายามวิ่งรับเลนอย่างเดียวเลยนะครับ หาตามกัน เนี่ยช่วงที่หลอดมันกำลังเก็บ stack อยู่ตรงนี้เนี่ยเราสามารถวิ่งผ่านป้อมเขาได้ด้วยนะ <laughs> ก็อาจโดนป้อมยิงหน่อยนะครับแต่ว่า มันก็ยัง นับ stack หายตัวอยู่นะ
One must surpass their worst to become indomitable.
โอ้แล้วตรงนี้มีไฟครับ เอลสูนี่ flicker มานะครับเข้าแล้วครับตรงนี้ โอ้เอลสูแช่แข็งครับและนี่พอผมกด ulti ปุ๊บเนี่ย cooldown skill สองของผมเนี่ยเหลือแค่สองวิเองนะครับ <laughs> แล้วก็เรียบร้อยครับปิด kill ทางเอลสูได้ครับและโอเมนครับนี่แกยืนอยู่ในเลนเดียวเลยนะเอาป้อมไปนะครับตอนนี้เราก็เสียป้อมไปแต่ก็ทำให้เกมได้เปรียบขึ้นนะครับ โอเมนนี่แกเฝ้าเลนตลอดเลยจนทำให้ผมไม่กล้าไปคัด creep เลย <laughs> และนี้โอเมนฮึกเหิมครับไม่ยอมถอยด้วย ไปครับค่อยปิดเลย
Truth behind the ruthless tragedy of that night.
โอเมนใช้ท่าสองมาแล้วนะครับ โอเมน flick แล้วด้วยไปครับตรงนี้ ใส่สุดเลยครับ โอ้ไม่ช้างไม่แทงให้เลยโอ้โห แต่อยากได้ครับตรงนี้ <laughs> โอเคครับได้อยู่ครับแล่นไป ก็ในตอนนี้เนี่ยแบทแมนค่อนข้างที่จะเปลี่ยนสไตล์การเล่นค่อนข้างเยอะนะครับเพราะงั้นเนี่ยต้องตาม meta ให้ทันนะคือผมไปลองใช้พลังแฝงระเบิด Curse of Day นะครับคือบอกเลยว่า ระเบิดมันขาดจริงครับแพ้เลนบ่อยมากเลยพอเปลี่ยนไปใช้เดวิลเนี่ยอันนี้ก็ เริ่มชาร์จติดกันรัวๆนะตอนนี้นี่น่าจะเอาไต่ขึ้นคอนได้ในวันนี้เลยนะครับ นั้นในเกมนี้เนี่ยเป็นเกมใน rank Commander สองนะครับอันนี้ผมรีมาจากหนึ่งร้อยยี่สิบห้าดาวนะ
Calmly lay hold of it.
อ่ะใครที่ดูถึงตอนนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ให้กันหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็กดแชร์ด้วยก็ดีนะ <laughs> ช่วงนี้นี่ยอด เอ่อค่อนข้างโตนะครับกดแชร์ให้บอมหน่อยแล้วกันนะครับขอบคุณมากเลย แล้วก็แบทแมนเวลาใช้ผ้าคลุมสีม่วงเนี่ยอันนี้นี่เวลาเดินในน้ำเนี่ยก็จะค่อนข้างมองไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะครับค่อนข้างเนียนเลย
The lack of self-discipline transforms many into
ตอนนี้เกมค่อนข้างได้ เปรียบนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปทำเลนบนกัน แล้วก็เนี่ยอย่าง buff แดงนะครับถ้าหากเรามี ulti เนี่ยเราสามารถใช้ ulti เคลียร์ buff แดงได้เลยนะครับขโมย buff เขาได้เลยนะเพราะว่าเรามีลด cooldown เยอะไงเล่นง่ายนะครับแล้วก็รวยไปด้วย คือถ้าหากเราไป เล่นสายแบบ
Hmm, my power looks familiar.
เอ่อ Broken โอมิอาร์มดาบแดงบอกเลยว่าไม่ไหว
Could it be that you've met my cousin?
<laughs> ทำโจทย์ได้ได้ค่อนข้างยากเลยเพราะว่ามันได้แต่ล้วงเดียวครับแล้วล้วงยากด้วยในแผ่นนี้ โอ้เจอลิงครับโหนี่ผมปั่นไม่โดน <laughs> ไปครับลุยกันอีกรอบครับ มาครับลิงขอดวลอีกรอบหนึ่ง
One must surpass their worst to become indomitable.
เฮ้ยลิงผิวโอ้โห มีเซนส์ไหมเนี่ย <laughs> เกิน <laughs> โอเคครับไปคิวทางลิงได้ครับ โอ้ตอนนั้นมีไฟครับ มาหายตัวละ แปดวิครับมินติครับ นี่ตาขึ้นแบบกระพริบกระพริบเลยนะ อ่าแล้วนี่โอเม skill สองแล้วยัดเลยครับตรงนี้โอ้โหเรียบร้อยครับอย่างนี้ <laughs> ตอนนี้ท่าสองแบทแมนนี่สามารถปิดคิวได้ค่อนข้างง่ายเลยใครเล่นน้อยนี่แบทแมนปาทีนี่แตกเลย ชิ้นต่อไปเราก็จะขึ้นเป็นโอมิอาร์มนะครับแล้วก็ขึ้นดาบแดงตามปกตินะ
Cannoneers have spawned.
Dominating.
เกมนี้นี่ทาร่านี่เอาสุดเลยนะ แล้วก็ตอนนี้แบทแมนมีปัญหาเรื่อง mana นะครับ mana นี่ของแบทแมนนี่ใช้ค่อนข้างบ่อยเลย เพราะงั้นผมเลยคิดว่าใช้เป็นเดเวลเลอร์ค่อนข้างดีนะ แต่ว่าในเกมนี้เราใช้เป็นเลกกิ้งอินฟโนนะครับ damage น่าจะไม่ต่างกันมากนะ เพราะว่าเราเป็นตัว combo skill นะครับ
Retreat!
Legendary.
โอ้ข้างบนครับไล่กันอยู่ เข้าไปเติมนะครับ
The lack of self-discipline
Retreat!
เดี๋ยวเขาต้องมากันกลางนะ
transforms men into beasts.
ผมขึ้นไปดักนะครับ
An ally has been defeated.
Enemy tower!
มาครับตรงนี้ โอ้เรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวเส้นตรงกลางนะครับ ต่อแก๊กได้ โอ้แก๊กดูครับ เฮ้ย ลิงมา โอ้โห
Onslaught.
<laughs> ยังได้อยู่ครับตอนนี้
Dark Slayer
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมคิวไปครับ
Dark
สู้ขาดใจเลย
has been defeated.
เล่นแบนนี่ดีอย่างนะครับ วาร์ปแอ็กแอ็กกลางถนนได้ <laughs> ไม่ต้องคอยหาพุ่มครับ ยืนกลางถนนเลย
Legendary! Your team has destroyed a tower.
ตอนนี้เกมเริ่มไหลแล้วนะครับ ทีมเขาตายไปสามนะ
Hmm, my power looks familiar. Could it be that you've met my cousin, Sinestrea?
เกมนี้นี่มี ทั้งเอลสูทั้งโอเมนะครับ เติมไฟยับยับเลย
Your team has destroyed a tower.
โอ้ทาร่าเอาจัดเลย เวลามีไฟนะครับ ก็พยายามเอาให้ตามมันขึ้นนะครับ
Destroyed a tower.
ก่อกวนเขาไว้ ลิงขวานะ ผมไปคูลิงนะครับ เขาจะได้ไม่กล้าเข้า <laughs> เดี๋ยวเซียนนตีนะ เคลียร์ดานะครับ โอ้ลิงเอาจนได้ครับ ไม่รอด ลอยไก่เข้าตัวครับตรงนี้ ทำเหมือนเดิมครับ เดินกูๆไป
Legendary!
นี่ไปมานี่สิบคิวแล้วเนี่ย
Ultimate!
ทีมดีด้วยครับเกมนี้ <laughs> แต่ว่าแบทแมนแผ่นนี้ผมว่าเล่นแบบนี้แหละ น่าจะเก่งสุดละ ลองเซตอื่นมาผมว่ามันแปลกๆไงไม่รู้ อ่ะโอเคครับ จบเกมครับ
Victory!
เอาจริงแบบแผ่นนี้นี่ก็แอบเล่นยากนิดนึง ตรงที่ว่ากิ้งกบเป็นตัว meta นะครับ แล้วก็อิลูเมียนี่ก็มีบทบาทในแผ่นนี้ค่อนข้างเยอะเลย สรุปว่ามันจะเป็นแอดก็ยังไงอยู่ก็ไม่รู้ <laughs> ผมมองว่ามันกึ่งกึ่ง fighter มากกว่า เพราะว่ามันล้วงไม่ได้เก่งเหมือนแต่ก่อนนะครับโอกาสที่จะไปล้วงเขาได้เนี่ย คือมันยากมาก <laughs> จะถึงตัวเขาได้คือแบบมันมันยากมากเลย นอกจากว่าอีกทีมหนึ่งเป็นฮีโร่ขาตายแล้วก็ฟรีจริงๆนะ เวลาไปเจอพวก roam ที่เขายืนประกบติดกับ carry เลยเนี่ย โอกาสที่จะล้วงได้แทบจะเป็นศูนย์เลย <laughs> นะครับ เพราะงั้นมันต้องเร็วมานี่แหละ มาถึงปุ๊บก็จ่าย skill รัวๆอะไรมาเนี่ยก็นัวๆไปนะครับ เข้าพร้อมเพื่อนแล้วก็ตายพร้อมเพื่อนนี่แหละ <laughs> ง่ายดี แล้วก็ในส่วนของเซตไอเทมนะครับ ก็เป็นดาบแดงนะครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นกอเกิดสับเคียวนะครับ ง่ายๆเลย แล้วก็รองเท้ารองเท้าแดงนี่บอกเลยว่าสำคัญมากนะครับ ใช้รองเท้าอื่นไม่ได้ ไม่งั้นเข้าไม่ถึงตัวเลย <laughs> นะครับ ห้ามเปลี่ยนเด็ดขาดนะ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ดูจนจบนะครับผมถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow.